Hyper Pixel สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับ ทุกคนเข้าสู่รายการ Hyper Pixel กับผมวรชาติสดศรีนะครับ และตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่เมืองมรดกโลกอย่างเมืองหลวงพระบางนั่นเองครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราก็มาทำงานและก็มาถ่ายภาพท่องเที่ยวในเมืองสุดชิลสุดชิคแบบนี้ และก็แน่นอนนะครับพลาดไม่ได้ที่จะต้องมีกล้องน่ารักน่ารักเก๋ๆเท่ๆสักตัวหนึ่งมาใช้ในการบันทึกภาพในทริปนี้นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราก็ได้รับกล้องรุ่นใหม่ล่าสุดจากบริษัทฟูจิประเทศไทยจำกัดนะครับ ซึ่งบริษัทฟูจิฟิล์มประเทศไทยจำกัดได้ส่งกล้องรุ่นนี้เลยพร้อมๆนี่เลยครับ Fuji X T หนึ่งร้อย นั่นเองครับ ซึ่ง Fuji X T หนึ่งร้อย เนี่ยหรือ Fuji X T หนึ่งร้อย เนี่ยก็มีการดีไซน์ออกมาโดยการปรับปรุงนะครับเจ้าตัว Fuji X A ห้า ซึ่งเพิ่งเปิดตัวไปได้ไม่นานนะครับเขาได้เอาข้อเสียนะครับของเจ้าตัว Fuji X A ห้า ซึ่งเน้นสาวๆนะครับใช้งานสนุกสนุกเซลฟี่เป็นหลัก แต่ว่าไม่มีช่อง Viewfinder เพื่อประหยัดพลังงาน แล้วก็ทำให้ช่างภาพมืออาชีพหลายๆคนเนี่ยรู้สึกว่าแหมดูไม่ค่อยโปรเลย ต้องมานั่งถ่ายรูปโดยการมองจากหน้าจอแล้วก็แตะๆนะครับ เจ้าตัว Fuji ตัวนี้ X T หนึ่งร้อย ก็เลยทำการดีไซน์นะครับ โดยที่หน้าจอนั้นแบบเดิมก็คือเปิดขึ้นกับพับลงนั้นยังคงใช้งานได้ตามปกตินะครับ แต่สิ่งที่พิเศษและสำคัญมากๆ ที่เป็นไฮไลท์ของตัวนี้เลยนั่นก็คือการที่เป็นกล้องมี Viewfinder ด้านบนแบบ เอส แอล อาร์ แต่สามารถเปิดหน้าจอกลับด้านแบบนี้นี่เห็นไหมเพื่อที่จะมาเซลฟี่ตัวเองเห็นไหมครับ สามารถเซลฟี่ตัวเองได้ และที่สำคัญที่สุดเนี่ยมันก็จะมีระบบการทำงานอัตโนมัตินะครับเหมือน เอ็กซ์ เอ ห้า ทุกประการเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเอาหัวใกล้กันเพื่อกดชัตเตอร์ ยิ้มเพื่อกดชัตเตอร์ หรือต้องมีคนอยู่ในรูปอย่างน้อย สามหรือสี่ คนเนี่ยเพื่อกดชัตเตอร์ ซึ่งเราสามารถตั้งปริมาณจำนวนคนได้เลยนะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นหน้าจอกลับมาแบบนี้ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเป็นหน้าจอสัมผัสนั่นเองครับทำให้เรานั้นสามารถที่จะแตะเลือกจุดโฟกัสหรือว่าแตะเพื่อลั่นชัตเตอร์ แล้วก็ในขณะเดียวกัน เวลาตอนที่เราดูภาพเราก็สามารถที่จะซูมหรือขยายหรือเลื่อนรูป หรือปรับเมนูจากหน้าจอโดยการสัมผัสนั่นเองครับ คราวนี้เราลองมาดูในส่วนของลักษณะ body บ้างนะฮะ ใครหลายๆคนที่อาจจะชื่นชอบ X T ยี่สิบ นี่เห็นไหมเราก็จะเห็นว่าเจ้าตัว Fuji X T ร้อย ตัวนี้จะมีขนาดเล็กกว่า X T ยี่สิบ พอสมควรนะครับ แป้นปรับด้านบนนี่นะแป้นปรับด้านบนก็จะเห็นว่าปุ่มนั้นจะดูคล้ายๆกันนะครับ แต่จะเปลี่ยนเพียงแค่ว่าตรงนี้นะครับ แป้นปรับของ X T หนึ่งร้อย แทนที่อันเดิมจะเป็น Speed Shutter ใช่ไหมครับ อันนี้จะกลายเป็นแป้นปรับโหมด ในขณะเดียวกันแป้นหมุนๆตรงนี้ แทนที่จะเป็นแป้นปรับ Speed Shutter ก็จะกลายเป็นแป้นปรับในตัวของฟังก์ชันที่เป็นอย่างเช่น Film Simulation นั่นเองทำให้คุณสามารถปรับเปลี่ยน Film Simulation ได้อย่างรวดเร็วนะครับ แต่ในส่วนของการอัดหรือ Record วิดีโอกลับจะใช้ปุ่มเล็กๆ ตรงนี้แทนนะครับ เพื่อทำการ Record วิดีโอแล้วก็ในขณะเดียวกันก็จะมีปุ่มสารพัดประโยชน์ตรงนี้นะครับหมุนๆได้ ซึ่งถ้าเป็น X T ยี่สิบ เนี่ยมันก็จะเป็นปุ่มชดเชยแสงใช่ไหมครับ เพื่อมันสว่างหรือมืดลง แต่สำหรับเจ้าตัวนี้ก็จะสามารถใช้แทน dial ทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการปรับ speed shutter รูรับแสงหรือต่างๆ ซึ่งจะเปลี่ยนไปตามโหมดของการปรับซึ่งเราเลือกไว้นั่นเอง ในขณะเดียวกันนะฮะก็จะมีปุ่ม dial นะครับอยู่ด้านล่างแบบนี้ แต่ว่าจะเป็นแนวตั้งนะครับ ซึ่งไม่เหมือน X T ยี่สิบ ซึ่งจะยื่นมาจากด้านหลังออกมาเป็นแนวนอน ซึ่งปุ่มนี้ก็ยังคงกดเข้าไปแล้วก็หมุนไปหมุนมาได้อยู่เช่นเคย ส่วนด้านหน้านั้นจะเรียบๆนะครับ ไม่มีปุ่มอะไรอีกแล้ว แล้วก็จะมีปุ่มฟังก์ชันนะครับ ซึ่งเราสามารถกำหนดให้ปุ่มฟังก์ชันตัวนี้ใช้ทำอะไรก็ได้ เช่น ตอนนี้ผมตั้งให้มันสำหรับการกดเพื่อปรับเปลี่ยน ไอ เอส โอ นะครับ จะได้ไวขึ้นนะฮะ เราไม่ต้องมานั่งกด Q Command แล้วก็มานั่งเลือก ไอ เอส โอ กดปุ่มนี้แล้วเลือก ไอ เอส โอ ได้เลยนะครับ ซึ่งก็จะมีมาให้หนึ่งปุ่มนั่นเอง ก็เรียกได้ว่าลดทอนจำนวนปุ่มลงไปนั่นเองนะฮะ ส่วนหน้าตาโดยรวมและวัสดุนั้นแข็งแรงทนทานนะฮะ สบายใจ ซึ่งคราวนี้นะครับเขาจะแถมมาเป็น LENS ในช่วง สิบห้า สี่สิบห้า f สามจุดห้า ถึง ห้าจุดหก นั่นเองนะครับ ซึ่งเจ้าตัว LENS ตัวนี้เนี่ยเป็น LENS kit ที่มาจากเจ้าตัวกล้องรุ่นใหม่ล่าสุดอย่าง เอ็กซ์ เอ ห้า นั่นเองครับ ซึ่งสาเหตุที่ต้องใช้ LENS ตัวนี้เนี่ยถ้าเทียบกับ LENS kit ในอดีตอย่าง สิบแปด ห้าสิบห้า หรือ สิบหก ห้าสิบ นะครับ เราจะเห็นว่า LENS kit นั้นมีขนาดยื่นยาวออกมา แล้วก็มีน้ำหนักค่อนข้างมาก ทำให้หลายๆคนที่เป็นสาวๆแบบแหมพกไปเที่ยวเท่ๆ อยากได้กล้องพกแบบ mirrorless เล็กๆเบาๆ แต่ก็กลายเป็นว่า LENS นั้นหนักแล้วก็ยื่นยาวเกะกะกระเป๋ามากๆ คราวนี้สมใจอยากนะครับ เพราะว่าจะได้ LENS เท่ๆชิคๆ ในขณะเดียวกัน body ก็ยังดูเล็กสมส่วนด้วย ซึ่งเจ้าตัว LENS ตัวนี้เนี่ยนอกเหนือจากจะเป็น LENS ที่มี f นะฮะกว้างสุดที่ สามจุดห้า และเมื่อคุณซูมไปที่ สี่สิบห้า มิลลิเมตรมันก็จะได้ f ที่ประมาณ ห้าจุดหก เนี่ยคุณยังสามารถได้ระบบกันสั่นด้วยนะเออซึ่งเจ้า LENS ตัวนี้เนี่ยมันเป็นระบบกันสั่นแบบ Optical นะครับหรือ โอ ไอ เอส ซึ่ง โอ ไอ เอส ตัวนี้จะช่วยให้ภาพป้องกันการสั่นไหว เมื่อคุณใช้ Speed Shutter ที่ต่ำหรือถ่ายในที่แสงน้อยเนี่ยเรียกได้ว่าช่วยภาพดูคมชัดและนิ่ง แม้ว่ามือของเรานั้นจะมีอาการสั่นไหวบ้าง แต่ก็ไม่ได้ถึงขนาดทดแทนขาตั้งนะครับ ยังไงก็ยังต้องใช้ขาตั้งถ้าคุณจะถ่าย Speed Shutter ช้ามากๆนั่นเอง ในส่วนของ LENS ตัวนี้ก็จะเห็นได้ว่าเมื่อคุณเปิดใช้งานแล้วนะฮะปั๊บมันก็จะยื่นยาวออกมาเห็นไหมครับซึ่งเวลาตอนที่คุณอยากจะซูมจะเห็นว่ามันมีวงแหวนเล็กๆสองอันก็คือวงแหวนโฟกัสกับวงแหวนที่เป็นซูมเมื่อโฟกัสหน้า LENS ก็จะขึ้นขึ้นลงลงเห็นไหมฮะแต่ในขณะเดียวกันเมื่อคุณทำการซูมมันก็จะทำการหดภาพขึ้นไปขึ้นมานี่แบบนี้เห็นไหมฮะก็คือเวลาเราต้องการจะซูมเนี่ยเราหมุนไปแล้วหมุนมาเนี่ยกล้องก็จะทำการซูมภาพให้นั่นเองนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้จะเรียกได้ว่าเป็นระบบไฟฟ้าข้อดีคือสะดวกสบายนะฮะสาวๆหลายๆคนอาจจะชอบว่าเออเฮ้ย LENS มันเล็กแล้วก็ใช้งานสะดวกใช่ไหมไม่ต้องมานั่งหมุนมือให้เหนื่อยแต่ข้อเสีย ที่ผมค่อนข้างที่จะ concern และกังวลก็คือว่า LENS ที่มันยืดเข้ายืดออกด้วยระบบไฟฟ้าทั้งหมดแบบนี้ ถ้าเก็บรักษาไม่ดีตกกระแทกหรือว่าถ้าใช้งาน สักระยะหนึ่งเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะว่าสายแพข้างในจะมีปัญหาหรือเปล่าเพราะว่าการที่ LENS จะต้องยืดเข้ายืดออกหรือว่าจะต้องทำงานอัตโนมัติแบบนี้ตลอดเวลาเนี่ยก็อาจจะทำให้ LENS อาจจะมีอายุการใช้งานที่เร็วกว่า LENS ทั่วไปนั่นเองยังไงยังไงก็ระวังไว้หน่อยก็ดีนะครับแต่ว่าในส่วนของ เจ้าตัวกล้องตัวนี้เนี่ยบอกไว้ก่อนเลยนะครับคุณสามารถหา LENS โปรมาใส่ของ Fuji เนี่ยได้หมดทุกตัวเลยเอออันนี้คือข้อดีนะเพราะว่า body เล็กคุณภาพเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ใช้ได้เลยไม่ได้ดูแย่เลยนะฮะเห็นไหมฮะน่าสนใจมากๆและที่สำคัญที่สุดเจ้าตัวนี้นะครับยังมีคุณภาพของภาพที่ดีจุดโฟกัสที่มากแล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับก็เรียกได้ว่าทำงานได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวอาจจะไม่ได้เร็วปรูดปราดเหมือนอย่างรุ่นพี่อย่างพวกเจ้าตัว X T ยี่สิบ หรือ X T สอง นะครับหรือ X H หนึ่ง แต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยมันสามารถถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค แล้วก็สามารถที่จะใช้จุดโฟกัสจำนวนมากแล้วก็ทำงานได้ค่อนข้างสะดวกสบายด้วยน้ำหนักที่เบากว่า เรียกได้ว่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราจะลองออกไปเดินเล่นในเมืองหลวงพระบางกันดูนะครับเราลองดูซิว่าทริปนี้กลับไปแล้วเราจะได้ภาพจาก Fuji X T หนึ่งร้อย ออกมาเป็นยังไงบ้างแล้วภาพที่ได้ออกมานั้นคุณภาพจะดีสู้รุ่นใหญ่ๆได้สักขนาดไหนเราติดตามดีกว่าครับ แล้วตอนนี้นะครับเราก็อยู่บนถนนนะครับที่จะเดินทางไปที่วัดพระธาตุภูศรีนะครับซึ่งเป็นจุดไฮไลท์หลักของหลวงพระบางแห่งนี้นะครับจะบอกว่าตอนนี้เราอยู่กับ Fuji X T หนึ่งร้อย แล้วแล้วก็เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนซึ่งขอบอกไว้ก่อนนะฮะว่าข้างบนนั้นอยู่สูงมากเลยนะฮะแล้วเราจะไปดูซิว่าเส้นทางโหดแค่ไหนแล้วเราจะได้ภาพสวยๆออกมายังไงไปดูดีกว่าครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมีนี่เลยนะฮะเอามาบูชาพระธาตุภูสีด้วยนะฮะซึ่งตอนนี้จะเห็นว่า X T100 ของผมใส่ LENS ตัวใหญ่มาก ซึ่งมันก็คือ LENS สิบหก ห้าสิบห้า เอฟ สองจุดแปด ของ Fuji นั่นเองนะฮะก็จะเห็นว่าเส้นทางก็เป็นทางอิฐนะฮะเดินไปเรื่อยๆชิวๆ เดินไปนะฮะแล้วก็น่าจะพักหนึ่งนะฮะกว่าเราจะไปถึงข้างบนยอดภูเอ่อความสูงก็เรียกได้ว่าพอๆกับพวกรอยพระพุทธบาทบ้านเราเลย ก็ประมาณสักสิบนาทีนะฮะก็น่าจะไปถึงข้างบนนั้นถ้าเดินแบบไม่ได้หยุดพักถ่ายรูปอะไร ในระหว่างนี้ก็เดี๋ยวลองเดินไปเรื่อยๆเดี๋ยวไปดูบรรยากาศทางเดินขึ้นกันละกัน ตอนนี้ เราก็ขึ้นมาถึงข้างบนของ จุดชมวิวของวัดพระธาตุภูสีนะฮะซึ่ง จะบอกว่ามันก็ไม่ได้สูงนะแต่เนื่องว่าเรามาหลายวันมากแล้วก็เดินหลายวัน วันนี้อากาศค่อนข้างอบอ้าวนะเพราะว่าฝนตกหลายวันมากแล้ววันนี้เพิ่งจะแดดดีแล้วก็แน่นอนฮะข้างล่างในป่ายุงเยอะมาก เราไม่มีทางเลือกนะเราต้องเดินต่อหยุดพักไม่ได้นะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเดินยุงหามซะก่อน และตอนนี้เราก็มาถึงข้างบนแล้ว เดี๋ยว เราไปดูวิวกันดีกว่านะฮะว่าวิวที่นี่จะสวยแค่ไหน ว่าแต่สงสัยจะได้ใช้ระบบกันสั่นของฟูจินะฮะเพราะว่าตอนนี้หมดแรงแล้วฮะเดี๋ยวไปดูวิวกันดีกว่าไป นี้พระอาทิตย์ตกดินไปแล้วนะฮะก็สวยงามนะฮะตามภาษาแต่ว่ามันมีเมฆก้อนใหญ่บังอยู่ ผู้คนบนนี้เยอะมากนะฮะเดินขึ้นมาอย่างเดียวก็เหนื่อยแล้วแล้วก็เราพยายามเก็บภาพให้ดีที่สุดนะฮะแต่ว่าอย่างที่บอกนะฮะถ้าเกิดเรามาถ่าย landscape ก็อย่าลืมปรับโหมด film simulation นะฮะให้มันกลายเป็นตัว V นะฮะหรือว่าฟิล์ม Velvia ก็จะได้ภาพที่สีสันสดใสสวยงามกว่าทั่วไปที่เราถ่ายซึ่งปกติผมจะถ่ายทั่วไปเป็น classic chrome เวลาถ่ายคนสีมันจะได้ไม่ต้องจัดจ้านมากแต่ว่าพอถ่ายวิวแบบนี้แน่นอนครับตั้ง Velvia ครับสวยแน่นอนและเดี๋ยววันนี้จบภารกิจบน พระธาตุภูสีแล้วเดี๋ยวเราจะไปถ่ายที่ไหนต่อในหลวงพระบางไปดูกัน ตอนนี้นะฮะเราก็อยู่กันที่อีกหนึ่งสถานที่น่าสนใจในเมืองหลวงพระบางนะครับเราเรียกกันง่ายๆว่าหมู่บ้านต้มเหล้านะฮะซึ่งที่นี่ส่วนใหญ่ก็จะมีสินค้าพื้นเมืองสินค้ามาตรฐานเลยก็จะเป็นพวกเอ่อเหล้าดองนะฮะก็จะมีสัตว์แปลกๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นงูเห่านะครับมีตะขาบมีสัตว์ที่มีพิษนะฮะซึ่งเอามาดองซึ่งคนหลวงพระบางเขาจะเชื่อว่าเหล้าเนี่ยถ้ามาดองกับสัตว์ต่างอย่างเราเนี้ยเมื่อเอาเหล้านะครับไปดื่มก็จะทำให้เป็นเหมือนยาอายุวัฒนะบ้างละเป็นยาบำรุงบ้างละซึ่งใครที่สนใจเรื่องของเครื่องดื่มแปลกๆนะครับแล้วก็ได้สรรพคุณทางด้านสมุนไพรด้วยเนี่ยแนะนำเลยฮะให้มาที่หมู่บ้านต้มเหล้านี้ใกล้ๆกับเมืองหลวงพระบางขับรถมาไม่ไกลนะขับรถประมาณสักครึ่งครึ่งชั่วโมงถนนก็จะโอเคพอสมควรเลยขับรถมาชานเมืองนะฮะแล้วก็จะมาเจอที่หมู่บ้านแห่งนี้เดี๋ยวเราไปดูกันข้างในดีกว่าว่าข้างในเป็นไงไป จะเห็นว่าตอนนี้ก็จะเป็นสภาพบ้านเมืองอยู่ข้างหลังนะครับแล้วก็จะมีเสื้อผ้าสวยๆเยอะแยะเลยนะฮะเดี๋ยวลองมาลองถ่ายรูปกัน เห็นว่าภาพ ก็ออกมาสวยนะฮะมีดีเทล อ่า ก็จะเห็นว่าภาพลักษณะที่เป็นสีสันแบบนี้นะฮะเราสามารถใช้โหมดการถ่ายภาพที่เป็นเวลเวียนะฮะเพื่อเพิ่มสีสันให้มันน่าสนใจมากขึ้นแล้วเดี๋ยวลองเข้าไปดูข้างในดีกว่า อันนี้ก็เห็นว่ามีคุณป้าเขากำลังทำการทอผ้าเป็นโอท็อปนะขายของสามารถมาซื้อได้ เป็นผ้างามๆหลายๆเลยในร้านนี้เลยซึ่งที่นี่เห็นว่าผ้าทอสวยมากนะฮะแล้วก็เราจะใช้วิธีการถ่ายภาพโดยที่เราจะวัดแสงที่ตัวแบบนะครับแล้วก็ใช้ฉากหน้าเป็นผ้าหลายๆสีสิ่งที่ต้องระวังก็คือเขานั่งทอผ้าเนี่ย ด้านข้างมันจะเป็นหน้าบ้านซึ่งมันจะสว่างมากอีกฝั่งหนึ่งมันจะมืดมากมันเป็นตัวบ้านเราต้องพยายามครอบภาพซูมภาพอย่าให้ภาพมันออกมาเห็นข้างนอกที่มันสว่างมากเกินไปภาพมันก็จะออกมาให้ภาพที่สวยงามคมชัดแล้วตอนนี้ผมเปลี่ยนมาใช้ LENS สิบหก ห้าสิบ สิบหก ห้าสิบห้า เอฟ สองจุดแปด ซึ่งแน่นอนนะฮะว่า LENS ตัวนี้ก็จะช่วยให้การถ่ายภาพนี้ที่แสงน้อยได้ง่ายขึ้นแล้วก็ได้ภาพที่คมชัดมากขึ้นเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันต่อไป อ่าจริงๆเราจะเห็นว่าตอนนี้จะมีตรงนี้ก็จะสวยนะฮะมีภาพเป็นสีๆแล้วก็มี detail ที่น่าสนใจ อย่าลืมวัดแสงให้ดีๆนะฮะ แล้วก็ตอนนี้นะฮะเราก็จะเห็นได้ว่าประโยชน์ของการใช้งานกับกล้อง mirrorless นะฮะของ Fuji ที่เป็นลักษณะแบบ viewfinder แบบ อี วี เอฟ เนี่ยก็มีประโยชน์นะเพราะว่าเวลาเราถ่ายรูปเนี่ยในสภาพแสงวันนี้บางทีมันจะค่อนข้างวัดแสงยากเพราะว่าบางจุดที่โดนแสงก็จะสว่างมากจุดที่ไม่โดนก็จะมืดไปเลยเพราะฉะนั้นการที่เราใช้ อี วี เอฟ นะฮะแล้วก็สามารถที่จะปรับนะฮะคุณภาพของแสงเนี่ยทำให้เราเห็นเอฟเฟกต์ของแสงที่มันเปลี่ยนไปเนี่ยด้วย อี วี เอฟ ได้ค่อนข้างง่ายทำให้เราถ่ายภาพง่ายขึ้นในขณะเดียวกันมันก็มีสเกลหรือมีมิเตอร์วัดแสงอยู่ด้านข้างด้วยนะเพราะฉะนั้นเวลาผมปรับผมก็จะคอยเช็คกับมันอีกทีนึงว่าเราเห็นเนี่ยมิเตอร์มันแสดงผลว่าบวกหรือลบนะฮะแล้วก็ในขณะเดียวกันเราก็จะเห็นภาพจริงๆของสถานการณ์จริงๆไม่ว่าจะใช้เป็นเอฟเฟกต์ขาวดำหรือว่าจะเป็นเอฟเฟกต์สีปกติเนี่ยคุณก็จะเห็นว่าภาพมันสว่างและมืดตามที่เราปรับนั่นเองก็ถือว่าเป็นประโยชน์ของการใช้งานกล้อง mirrorless ที่มี อี วี เอฟ นะครับก็ตอนนี้จะเห็นว่าผมเปลี่ยน LENS นะฮะเป็น LENS ตัวนี้เลยตัวที่แถมมากับตัวกล้องนะครับคือ สิบห้า สี่สิบห้า เรียบร้อยแล้วเห็นว่าตัวกล้องนี่เล็กลงพอสมควรเลยนะฮะถ้าไปใส่กับ สิบหก ห้าสิบห้า เอฟ สองจุดแปด นี่โอ้โหเหมือนพ่อกับลูกเลยเพราะว่า LENS เนี่ยใหญ่กว่ากล้องอีกนะฮะจะเห็นได้ว่าตัวกล้องเนี่ยโอ้โหขยะขนาดนะฮะ ใหญ่กว่าฝ่ามือผมแค่นี้เดียวเองนี่เห็นไหมฝ่ามือผมแค่นี้เองแล้วก็จะเห็นว่าตัวกล้องนั้นก็ยังมีระบบ FLASH นะครับซึ่งเราสามารถกดที่ตรงนี้นี่ฮะปุ๊บขึ้นมาแล้วอ่าลองดูอีกครั้งนะครับ กดแบบนี้ ขึ้นมาง่ายๆแบบนี้นี่นะก็เรียกได้ว่าสามารถใช้งานได้อย่างค่อนข้างสะดวก เปิดกล้องมาปั๊บ นี่ อ่าปุ๊บ อ่านี้ เห็นไหมฮะก็จะเห็นว่าทำงานด้วย FLASH เรียบร้อยแล้วนอกจากนั้นเนี่ยความดีงามของฟูจิที่สาวๆหลายๆคนคุ้นเคยนะครับก็คือตัวโหมดนี่เลยโหมด Portrait นะครับเพียงแค่หมุนแป้นด้านบนเป็นรูปหน้าคนนะครับหรือโหมด Portrait เนี่ยเจ้าตัวนี้จะสามารถปรับเลเวลความสวยงามของ skin tone นะครับได้ถึงสามระดับเลยทีเดียวก็เรียกได้ว่าหน้าเนียนสวยงามฟรุ้งฟริ้งนิดๆหน่อยๆจนไปถึงหน้าเนียนระดับเรียกว่าโอ้โหแทบจะไม่เห็นสิวกันเลยทีเดียวนะครับสาวๆก็เรียกว่าสามารถที่จะเอาภาพคุณภาพสูงแล้วก็โพสต์ลงโซเชียลโดยไม่ต้องมานั่งเสียเวลา retouch ให้เหนื่อยเลยออกมาหน้าเนียนแน่นอน อีกอันนึงที่เราสำคัญมากๆเลยนะครับก็คือในโหมดของพาโนรามานะครับซึ่งเจ้าตัว Fuji X-T หนึ่งร้อยเนี่ยก็ยังให้ความสามารถในการถ่ายพาโนรามาแต่ว่าในการใช้งานจริงๆเนี่ยถ้าความไวและความง่ายผมชอบตรงที่ว่าเขาสามารถกดจากตรงปุ่มด้านล่างนี้ นะฮะนี่กดปุ่มนะฮะด้านล่างนี้เลยเมื่อเราเข้าใช้โหมดของกล้องปกติ กดปุ่มด้านล่างหนึ่งที ก็จะมีเรื่องแต่ภาพนิ่ง ยิงรัวๆนะครับ สามภาพแล้วก็ หก ภาพต่อวินาทีนะครับ แล้วก็มี โฟร์ เค นะครับ แล้วก็มี โฟร์ เค แบบเป็น Multi Focus Mode นะครับ แล้วก็มีถ่ายคอมนะครับ แล้วก็มี ไอ เอส โอ แบบคอมนะครับ ก็คือจะเลือก ไอ เอส โอ ต่างกัน สาม ภาพ มีเลือก Film Simulation นะครับ ได้หลากหลายรูปแบบ White Balance ซึ่งสามารถคอมได้ แล้วก็รวมไปถึง Dynamic Range ที่สามารถเปลี่ยนได้ แล้วก็สุดท้ายนะครับ ก็คือสามารถถ่ายเป็น เอช ดี อาร์ สาม ภาพ ถือกล้องนิ่งๆ แล้วมันจะเลือกให้ได้ว่าแต่ละซีนนั้นจะห่างกันกี่ stop ก็จะได้ภาพ เอช ดี อาร์ ที่คุณภาพค่อนข้างดีนั่นเอง อย่างวันนี้เนี่ยอากาศไม่ค่อยดีนะฮะ ท้องฟ้าค่อนข้างขาว ซึ่งแน่นอนเวลาถ่ายเนี่ยท้องฟ้าจะขาวมาก ตัวตึกก็จะค่อนข้างดำ ก็แน่นอนฮะ กดตัวปุ่มด้านล่างนี้ที่เป็นรูปกล้องซ้อนๆกันนะครับ แล้วก็เลือก เอช ดี อาร์ เสร็จแล้วเนี่ยคุณก็เพียงแค่เลือกว่าคุณจะเอากี่ stop แค่นี้คุณก็สามารถที่จะสามารถถ่าย เอช ดี อาร์ ได้โดยไม่ต้องใช้คอมพิวเตอร์แล้ว ก็สะดวกมากๆเลยนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นกล้องที่น่าประทับใจมากๆสำหรับเจ้าตัว Fuji X T หนึ่งร้อย นะครับ แล้ววันนี้นะครับผมวรชาติศรีนะครับ ก็ต้องขอจบการรีวิวกล้อง Fuji X T หนึ่งร้อย นะครับ ที่เมืองหลวงพระบางประเทศลาวนะครับ โอกาสหน้ารายการ HYPER PIXEL จะพาไปดูสินค้าน่าสนใจตัวไหน รวมไปถึงรีวิวอุปกรณ์เทคโนโลยีทันสมัยตัวไหนนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกด subscribe นะครับสำหรับวันนี้ผมวรชาติศรีและก็ทีมงานชาย HYPER PIXEL ขอตัวลาไปก่อน แล้วโอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับ สบายดีหลวงพระบาง บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ครับ
Smile more when you come back. Smile more when I see you. Smile more when the sunshine bright. Believe in me, I need you. Smile more when you blow me up. Smile more when I see your face. Smile more when I feel love. Smile less when I need to let go. Let go. Smile less when I let go. But you know I won't fall. Smile more when I see you. Smile less when I miss you. No, I don't wanna be left alone. No, no. Don't leave me here all alone. So keep me company. Swear they holding on my feet, but they not under me. The fumes on your sweater smell is so lovely. And I will never summer.